ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนให้ความสนใจเข้าชมอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือพื้นที่อดีตสนามม้านางเลิ้งอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดให้เข้าชมนิทรรศการอุทยานเฉลิมพระเกียรติซึ่งจัดในหัวข้อสวนแห่งความสุขและความยั่งยืนแบ่งการจัดแสดงเป็น สิบสอง ส่วนได้แก่วิดีทัศน์โครงการแนวคิดการออกแบบพระบรมราชานุสาวรีย์น้ำคือชีวิตจากนภาผ่านภูผาสู่มหานทีแนวคิดการบริหารจัดการน้ำแนวคิดการออกแบบพันไม้ในโครงการไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเส้นทางการสัญจรในโครงการทัศนียภาพในโครงการผังแม่บทโครงการกีฬาและนันทนาการภาพในอดีตและโครงการที่กำลังเกิดขึ้นและวิดีทัศน์แสดงความคืบหน้าของโครงการนอกจากนี้ได้เปิดให้ประชาชนถ่ายรูปตามจุดต่างๆเพื่อเป็นที่ระลึกอาทิสวนดอกไม้ต้นไม้ทรงปลูกรวมทั้งแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นางณัฐธิดากองศรีหนึ่งในประชาชนที่เข้าชมนิทรรศการบอกว่ารู้สึกประทับใจที่ได้มาชมอุทยานของในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้ซึ่งแม้จะเป็นเพียงแค่บางส่วนและอยากให้เปิดอย่างเป็นทางการให้เร็วที่สุดเพราะจะได้มีพื้นที่สาธารณประโยชน์เพิ่มขึ้น
ที่เนี่ยทัศนะก็คือสวยสวยงามค่ะอยากให้เสร็จไวๆเพราะว่าเห็นบอกว่ามีพื้นที่สำหรับให้ประชาชนมาออกกำลังกายมา ทำประโยชน์อะไรในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้ทำเสร็จไวๆเลย
เช่นเดียวกับนางไพเราะสิริครินทร์เล่าให้ฟังว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพื้นที่ใจกลางเมืองให้เป็นสวนสาธารณะที่งดงามซึ่งมีความแตกต่างจากพื้นที่เดิมเป็นอย่างมาก
ผิดไปเยอะเลยค่ะ จะคือมองแล้วมันดูสวยงามหาที่ติไม่ได้เลย แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า ระดับโลกเลยนะ ของเราจะมีระดับโลกไม่มีใครที่จะมาสู้เราได้
อย่างไรก็ตามนิทรรศการอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าจะเปิดให้เข้าชมเป็นวันสุดท้ายโดยประชาชนสามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกทั้งรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนตัวซึ่งมีที่จอดรถรองรับอย่างเพียงพอนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานคอยดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนอย่างใกล้ชิดเอกวินกากนิกรายงานจากอุทยานเฉลิมพระเกียรติ